วิธีเข้าเรียนรู้นะคะ วิธีสร้างรายได้นะคะ กดเข้ามาแอป Shopgenic นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ กดมาตรงบัญชีนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดมาตรงนี้นะคะ ห้องการเรียนรู้ความรู้เป็นที่มาของรายได้ ลิงก์แรกเลยนะคะ เข้าห้องสอนการสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ กดลิงก์นี้ คลิกลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมา ห้องการเรียนรู้นะคะ เป็นการสอนงานคนใหม่นะคะของ Shopgenic นะคะ ก็จะมีคลิปนะคะ ให้เราเรียนรู้ เราเข้าไปตั้งใจดูคลิปนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะมีหลายคลิปเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนแอปเป็นอาชีพนะคะ นี่แหละค่ะนะก็จะเป็นคุณเน่นะคะ คุณเน่นี่มีรายได้ต่อเดือนหลักล้านแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาฟัง ตั้งใจฟังให้จบนะคะที่รัก แล้วเราจะรู้ว่าเราจะสร้างรายได้วันละสี่หลักห้าหลักทำยังไงนะคะ โอเคเลย ง่ายๆแค่นี้นะคะ